แม่
ค่ะ
ตรงนี้นะถ้าจะเข้าเฟซน่ะ
ค่ะ
เห็นไหม
แล้ว ค่ะ แล้วก็คลิกยังไงคะ
คลิกตรงไหน คลิกตรงไหนน้องทัพทีมทำอะไรอยู่คะ
สอนคุณแม่เข้าเฟซอยู่ค่ะ
สอนคุณแม่ทำเองหมดเลยเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้คุณแม่เป็นหรือยังคะ
ได้เรียนรู้จากน้องทัพทิมค่ะ เริ่มจะเป็นแล้วค่ะ
โอ้โห โอ้โหแล้วน้องทัพทีมไปเอาความรู้ตรงนี้มาจากไหนคะเนี่ย
ที่โรงเรียนเขาสอนมาค่ะ ทีมไปโรงเรียนกัน
เพื่อนมาตามไปโรงเรียนแล้วเหรอจ๊ะ
ค่ะ ไปโรงเรียนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะโอเคเอาไปกันหมดเลยโอเคกันไปไปไปอ่ะไปกันหมดไปด้วยค่ะแม่ ทับทิม เทคโนโลยีเป็นส่วนหนึ่งที่เปิดโลกการเรียนรู้ให้กับเด็กๆและส่งต่อไปสู่ชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งมีจุดเล็กๆจากตู้แดงที่ทาง True มอบให้โรงเรียนวัดปะโอค่ะ อะไรที่เป็นจุดเริ่มต้นทำให้โรงเรียนแห่งนี้มีการพัฒนาขึ้นคะ
เริ่มต้นจากเขาบอกโรงเรียนจะยุบเลิกยุบรวมแล้ว
ค่ะ
และเราไม่มีโอกาสที่จะได้รับงบประมาณใหม่เลยเพราะเรามีนักเรียนลดลงเรื่อยๆสิ่งที่จะมาสนับสนุนก็เป็นบริษัททรูที่เขาสนับสนุนตู้แดงผมเลยทำเรื่องขอไปครับก็ได้มาหนึ่งเครื่องเมื่อปีห้าหนึ่งหลังจากนั้นเราก็เริ่มจุดประกายของการเรียนรู้ทำให้นักเรียนได้เข้าไปใช้จากเดิมที่เขาไม่ไม่มีอะไรเลยที่เป็นเด็กที่ขาดโอกาสหลายๆเรื่องครับจนกระทั่งผู้ปกครองเริ่มเห็นว่าเอ้ยทางโรงเรียนวัดปะโอเรานี่มันมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นจริงๆนะเขาก็เลยเริ่มที่จะหันเข้ามาให้ความสนใจกับกับทางโรงเรียนเรา เราก็ส่งโรงเรียนเข้าขอต้นแบบโครงการทรูปลูกปัญญาเมื่อปีห้าเจ็ดซึ่งเราคาดไม่ถึงว่าเราจะผ่านเป็นโรงเรียนต้นแบบได้โรงเรียนก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆเรื่องครับได้รับโน้ตบุ๊กเข้ามาเพื่อใช้ในการจัดการศึกษาครับทำให้การศึกษาดีขึ้นครับ
โน้ตบุ๊กจากโครงการ Notebook for Education ใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับนั่นคือเป็นตัวจุดเปลี่ยนของโรงเรียนวัดปะโอของเราครับ
หน้าที่ของผมนะครับก็มีด้วยกันสามข้อก็คือส่งเสริมให้คุณครูได้ใช้สื่อนะครับแล้วก็ซ่อมบำรุงแล้วก็ติดต่อประสานงานระหว่างโครงการนะครับนั่นคือสามข้อหลัก
ตอนที่มีโน้ตบุ๊กกับตอนที่ไม่มีโน้ตบุ๊กนี่ต่างกันยังไงคะ
ต่างกันค่ะ เพราะว่าเราจะได้เปิดโลกกว้างค่ะ แล้วก็ถึงแม้ว่าเราอยู่ไกลแล้วก็เราก็จะได้เท่าเทียมกับเหมือนเพื่อนที่อยู่ในเมืองอะไรแบบนี้ค่ะ
เทคโนโลยีนะคะมีส่วนสำคัญมากๆเลยในการเปิดโลกการเรียนรู้ให้กับทุกคนได้อย่างเท่าเทียมและนั่นก็เป็นส่วนสำคัญค่ะในการพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างยั่งยืน
สนับสนุนรายการโดยเครือเจริญโภคภัณฑ์ มุ่งมั่นเพื่อทุกชีวิตยั่งยืน